สมัยเด็กๆนะครับผมถูกสอนว่าให้เรียนเก่งๆนะครับจะได้ประสบความสำเร็จในชีวิตจะได้ทำงานดีๆนะครับแต่พอโตขึ้นแล้วเรามาเรียนรู้ว่าการมี IQ อย่างเดียวเนี่ยมันคงไม่เพียงพอต่อการที่จะสร้างความสำเร็จในชีวิตมาดูนะครับว่าวันนี้นอกจากเจ้า IQ แล้วนะครับเราจะมีถึง 7Q ที่จะสร้างความสำเร็จให้กับเรามีอะไรบ้างนะครับ Q ที่ 1 คือ IQ ก็คือความฉลาดทางด้านปัญญาครับตัวที่2นะครับ EQ ก็คือความฉลาดทางด้านอารมณ์ครับ3นะครับ CQ นะครับความฉลาดในเรื่องของการไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะครับตัวที่4ครับ MQ นะครับเขาเรียกว่าความมีศีลธรรมการเป็นคนดีนั่นเองนะครับอันที่5ครับก็คือ PQ นะครับความฉลาดในการเล่นนะครับอันที่6นะครับ AQ ความฉลาดในการแก้ปัญหาแล้วก็สุดท้ายเลย SQ ก็คือความฉลาดในการเข้าสังคมเห็นไหมครับว่าองค์ประกอบจริงๆแล้วที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนอกจากการเรียนเก่งแล้วนะครับเรายังจำเป็นต้องมีทักษะอื่นๆทั้ง 6Q รวมไปถึง 7Q นี้นะครับ ทีนี้ถามว่าไอ้เจ้า 7Q เนี้ยมันพัฒนาได้ไหมนะครับเขาบอกว่าคนไทยปัจจุบันนี้นะครับเขาเรียกว่ามีความรู้มากขึ้นเด็กๆยุคใหม่ๆนะครับที่มีโอกาสทางด้านการศึกษาแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเริ่มเข้าใจนะครับหรือว่าคนที่โตแล้วเนี่ยเริ่มเข้าใจนะครับก็จะได้มาเรียนรู้นะครับใน 7Q นี้แม้กระทั่งผมนะตอนเด็กๆก็ไม่ได้ค่อยมีคนมาสอนในเรื่อง 7Q มาตอนโตเนี่ยเราก็มีโอกาสได้เรียนรู้นะครับแต่ก็น่าแปลกนะครับว่า 7Q เนี้ยนะครับที่เขาทำทฤษฎีเนี่ยอยู่ในศาสนาเกือบทุกศาสนาเลยนะแต่ว่าเขาพูดต่างๆคำกันแค่นั้นเองมาดูเจ้าตัว IQ เนี่ยแน่นอนนะครับความรู้ที่เราไปเรียนรู้มานะครับสิ่งต่างๆนะครับที่เราได้เรียนรู้มาต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นความรู้นะครับถ้าเรามีความรู้ดีก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ถ้าเราไม่สามารถนำความรู้มาใช้ได้ล่ะหรือเราเอาความรู้ไปใช้ในทางที่ผิดๆมันก็อาจที่จะไม่เกิดประโยชน์นะครับก็เลยจำเป็นที่เพราะตอนนี้เวลาเรามีความรู้มากๆแล้วเนี่ยเราต้องเข้าสังคมนะครับเราต้องอาจจะมีความพอใจไม่ความพอใจมันก็จะมีความไม่สบายใจความสมหวังความผิดหวังเข้ามาตัวที่สำคัญนั่นคือ EQ ก็คือความฉลาดเรื่องของอารมณ์บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่พออกพอใจถ้าเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้เนี่ยมันก็อาจจะสร้างปัญหาให้กับตัวเองนะครับแล้วก็ผู้อื่นนะครับในเรื่องราวต่างๆแปลว่าตัวของ EQ เนี่ยสำคัญมากนะครับมี IQ ที่ดีแล้วมันต้องมีคำว่านะครับมี IQ ที่ดีต้องมี EQ ด้วยนะครับเพื่อจะสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะครับตัวต่อมานะครับก็คือในเรื่องของ CQ นะครับเขาเรียกว่านอกจากเราจะมีความรู้แล้วเราต้องมีความคิดนอกกรอบมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะ create งานหรือว่าปรับแก้ปัญหางานเนี่ยให้มันลุล่วงได้ดีโดยการใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือว่าคิดนวัตกรรมใหม่ๆนะครับต่อมาเจ้า MQ ก็คือนะครับความฉลาดทางด้านของจริยธรรมศีลธรรมก็คือ ในเมื่อแบบฉลาดแล้วอะเก่งแล้วอะนะครับควบคุมอารมณ์ได้ก็ต้องรู้นะครับหลักกฎหมายหลักศาสนาของตัวเองนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อแบบเก่งนะครับควบคุมอารมณ์ตัวเองได้แต่ว่าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมนะครับกับครอบครัวกับตนเองเนี่ยมันก็ไม่เหมาะไม่งามนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันต่อมาไอ้เจ้า PQ เนี่ยนี่ก็คือความฉลาดจากการเล่นนะครับเพราะว่าเราจะต้องรู้จักแบบไม่ใช่ตึงเครียดเพียงอย่างเดียวคนเรามันต้องมีดนตรีมีรีแลกซ์มีนู่นนี่นั่นบ้างทั้งนั้นชีวิตมันก็จะมีแต่มุมในความจริงจังนะครับไม่ได้มีสันทนาการชีวิตเลยชีวิตคงน่าจะเครียดน่าดูแล้วก็ในส่วนของอันที่6นะครับก็คือในเรื่องของ AQ ความฉลาดในการแก้ปัญหานะครับและแน่นอนว่าในโลกนี้มันไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกกุหลาบถ้าวันนี้เรามี AQ ที่ดีเนี่ยเราก็สามารถที่จะจัดการแล้วก็แก้ปัญหาในชีวิตได้นะครับสุดท้ายเลยชอบมากคือ SQ นะครับเก่งทุกอย่างแล้วนะครับต้องหัดเข้าสังคมด้วยบางคนเป็นคนเก่งแต่ว่าอยู่คนเดียวมาตลอดเวลาอัดเข้าอยู่เนี่ยคนกับสังคมเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้แปลว่าเราฉลาดในการเข้าสังคมมี connection ที่ดีมันก็จะส่งผลให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จนะครับแปลว่า 7Q นี้พวกเรานะครับถ้าไม่รู้นะครับก็ลองพัฒนาดูลองเรียนรู้ดูนะครับโค้ชลองอ่านดูแล้วโค้ชชอบมากนะครับก็ค่อยๆปรับปรุงค่อยๆเกลาตัวเองสำหรับหนูๆน้องๆคุณพ่อมือใหม่คุณแม่มือใหม่นะครับถ้าเผื่อเราปลูกฝังให้หนูๆน้องๆนะครับมี 7Q นี้เขาก็จะเกิดมาเป็นเยาวชนที่ดีนะครับแล้วก็จะสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนต่อไปวันนี้โค้ชเค้กก็มีเรื่องมาฝากนะครับอย่าลืมพัฒนาได้นะครับ 7Q ของเราสู่ความสำเร็จในชีวิตนะครับสวัสดีครับ